การนำเสนอผลงานรายวิชานาฏศิลป์2เรื่อง นาฏยศัพท์และภาษาท่า เสนอ คุณครูเบญญาภา ภักดี จัดทำโดยเด็กหญิงภัคจิรา สีกอเกื้อ ม.2/3 เลขที่ 11 ค่ะ นาฏยศัพท์ การจีบล่อแก้ว คือลักษณะกิริยาท่าทางคล้ายจีบ ใช้นิ้วกลางกดข้อที่หนึ่งของนิ้วหัวแม่มือ หักปลายนิ้วหัวแม่มือคล้ายวงแหวน นิ้วที่เหลือเหยียดตึง หักข้อมือเข้าหาลำแขน ส่วนลำตัว ทรงตัว คือการยืนนิ่งเป็นการใช้ลำตัวตั้งแต่ศีรษะตลอดถึงปลายเท้าในท่าที่สวยงาม การโบกจีบ มือซ้ายจีบหงาย ระดับวงล่าง มือขวาตั้งวงระดับเดียวกัน ปล่อยมือ จีบออกไปตั้งวงบน มือขวาจีบส่งหลัง การทัดเท้า ยืนให้น้ำหนักตัวอยู่ที่เท้าซ้าย เท้าขวายืนด้วยจมูกเท้า เท้าขวาใช้จมูกเท้าไสพื้น แล้วยกปลายเท้าขึ้นให้ส้นเท้าจรดพื้น และยกเท้าขึ้นจากพื้น การจรดเท้า จรดเท้าให้เท้าใดเท้าหนึ่งยืนรับน้ำหนัก แล้วยกเท้าข้างที่จรดไว้ โดยส้นเท้าลงที่พื้นใกล้กับเท้าที่ยืน แล้วดึงเท้าเข้าหาตัวเอง ใช้จมูกเท้าแตะพื้น พร้อมกับยกส้นเท้าขึ้นเล็กน้อย การสอดจีบ การสอดจีบจะต้องเริ่มจากการจีบหงาย แล้วค่อยๆ เคลื่อนมือจีบให้สูงขึ้น เมื่อถึงที่หมายจึงปล่อยจีบออกไป ตั้งวง เช่น ในท่าสอดสร้อยมาลา ภาษาท่า ท่าชี้นิ้ว ชี้ด้วยมือขวาหรือมือซ้ายก็ได้ ส่วนอีกมือหนึ่งอาจจีบหลังหรือเท้าสะเอวมือที่ชี้ มีหลายระดับ แต่ละระดับมีความหมายที่ต่างกัน ท่ายิ่งใหญ่ หงายมือเท่าพรหมสี่หน้า เท้าก้าวหรือยืน ท่าเดิน การก้าวเดินไปข้างหน้า มือที่อยู่ตรงข้ามจะตั้งวงด้านหน้า ซึ่งเหมือนกับการเดินธรรมชาติของคน ท่ากล้าหาญ มือข้างหนึ่งตั้งวงบนอีกข้างหนึ่งตั้งวงล่าง หรือแตะฝ่ามือที่หน้าขาก้าวเท้าข้างเดียวกับมือล่างมีน้ำหนักอยู่ เท้าหน้าเอียงศีรษะข้างเดียวกับมือตั้งวงบน ขอบคุณค่ะ